สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรามาดูความคืบหน้าในการบูรณะอุโบสถ และพื้นอุโบสถ รวมทั้ง มณฑปสี่ทิศ นี่เราจะขึ้นไปดูด้านบน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ประตูซุ้ม ที่ระลึก 80 ปีหลวงพ่อเชิญ เมื่อพ.ศ. 2529 นะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูด้านบน นี่ด้านล่าง ทำใหม่หมดเลยนะ คือ ทุบเสาออก แล้วก็เทพื้นใหม่ เปลี่ยน หอมณฑปสี่ทิศใหม่ บันไดก็ทุบออก เดี๋ยวสะพานนี้ก็จะต้องทุบ ออกและสร้างใหม่ ยังไม่เสร็จดีแล้วก็ฝั่งนี้ลง ทาสี มีนกพิราบมาเกาะ เต็มไปหมด นกพิราบ กำลัง ทาสีใหม่ทั้งหมด อันนี้ติดลายแล้วก็กำลังไล่ทาสีอยู่นะ หน้าบันโบสถ์ก็ ลายใหม่ ลายแต่ดั้งเดิม สมัยท่านเจ้าอาวาสองค์เดิมๆ ถ่ายความคืบหน้า เพียงเท่านี้ก่อน